เมื่อวานนี้เนี่ยมีทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ความมั่นคงนะคะนำกำลังไปปิดล้อมบ้านที่เป็นบ้านของแนวร่วมกลุ่มผู้ก่อเหตุความไม่สงบตั้งแต่ประมาณตี 4ค่ะแล้วก็มีการพูดคุยเจรจาจะให้มอบตัวแต่มันก็คงไม่ง่ายดายแบบนั้นนะคะคุยไป5ชั่วโมงไม่ได้เรื่องได้ราวค่ะคนร้ายยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่ก็มีการยิงตอบโต้นะคะแล้วก็เกิดการปะทะเหตุการณ์นี้กลุ่มแนวร่วมเสียชีวิต2คนค่ะ
ก็ขอให้น้องนะครับออกมามอบตัวนะครับ ออกมามอบตัวแล้วก็มาต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ เจ้าที่พวกเราจะให้ความยุติธรรมแก่พวกเราอยู่แล้วนะครับ
นั่นแหละตอนนี้ ยิงสวนมายิงสวนมา
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่บ้านเกาะหม้อแกงตำบลท่ากำชำอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีคุณผู้ชมก่อนเกิดเหตุตอนเช้ามืดนี่นะคะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงได้เบาะแสบอกว่ามีผู้ต้องหาคดีความไม่สงบเนี่ยซ่อนตัวอยู่ในบ้านก็เลยขอไปตรวจสอบแต่ คนร้ายใช้อาวุธปืนยิงสวนออกมาก็เลยมีการเรียกกำลังเสริมกว่า50นายไปปิดล้อมนะคะเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนมีการเจรจาให้คนร้ายมอบตัวใช้เวลากว่า5ชั่วโมงไม่ได้เรื่องได้ราวค่ะระหว่างการเจรจาเจ้าของบ้านและคนในบ้านรวม4คนเนี่ยหนีออกมาได้นะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยสอบถามถึงรายละเอียดภายในบ้านเราจะได้วางแผนกันนะในการจะรวบตัวนะคะตอนแรกเจ้าหน้าที่บุกเข้าไปคุณผู้ชมไปดูและทุกห้องในบ้านไม่พบตัวคนร้ายทีนี้เจ้าหน้าที่เดินไปที่ห้องข้างหลังบ้านค่ะมันเป็นลักษณะห้องที่ยกพื้นสูงประมาณสัก 70-80 เซนติเมตรจากระดับพื้นปกติตอนแรกไม่เอะใจอะไรแต่พอเหยียบเนี่ยเอ๊ะมันมีจุดหนึ่งของห้องคุณผู้ชมมันเหมือนจะเป็นพื้นโปร่งๆ
อืม
เสื่อน้ำมันปูไว้แต่ว่าพื้นมันดูโปร่งๆกว่าปกติ
มันยวบยวบอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ
แล้วพอเปิดเสื่อน้ำมันดูมีประตูลับซ่อนอยู่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็เลยแง้มเปิดประตูลับที่ว่าได้นิดเดียวคนร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ใช้อาวุธปืนสงครามยิงสวนออกมาทันทีเจ้าหน้าที่ก็หลบกันชุลมุนนะคะสุดท้ายตัดสินใจกระหน่ำยิงลงไปค่ะ สิ้นเสียงปืนพบว่ามีคนร้าย2คนเสียชีวิตอยู่ในช่องลับนี้นะคะก็มีอาวุธปืน M16 และปืนพกสั้นอยู่ข้างลำตัวจากการตรวจสอบ2คนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีลอบยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและชาวบ้านในพื้นที่คดีลอบวางเพลิงวางระเบิดปล้นทรัพย์มีติดตัวเนี่ยคดีนะคะมีติดตัวคนละ3หมายจับค่ะ พอสถานการณ์คลี่คลายเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงนำตัวเจ้าของบ้านหลังที่คนร้ายไปหลบซ่อนตัวไปสอบปากคำก็เลยรู้ว่า2วันก่อนหลังจากที่พอไปทำงานแล้วกลับมาเจอคนแปลกหน้า2คนเข้ามาในบ้านทำทีมาขออาศัยค่ะก็ไม่ได้สอบถามอะไรมากมายสุดท้ายเจ้าหน้าที่มาปิดล้อมแล้วก็เกิดการปะทะถึงได้รู้ว่าคนที่มาหลบซ่อนในบ้านเราเนี่ยไม่ปกติแล้วเจ้าหน้าที่ก็มีการเชิญตัวเจ้าของบ้านไปซักถามขยายผลนะคะว่า
ครับ
มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับคนร้ายหรือเปล่าทำไมให้คนแปลกหน้ามาอาศัยหน้าตาเฉยแบบนี้ ในขณะที่ตำรวจและทหารในพื้นที่ได้รับคำสั่งให้กระจายกำลังตรวจค้นในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าเชื่อว่าไม่ได้มีแค่2คนนี้ก็น่าจะมีกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ภายในบ้านซึ่งเป็นแนวร่วมในพื้นที่เชื่อว่ามีบ้านที่มีการดัดแปลงลักษณะเนี่ยมีช่องลับอะไรแบบเนี้ยลักษณะเดียวกับบ้านหลังที่เกิดเหตุอยู่อีกนะคะ
ครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคงในจังหวัดปัตตานีและจังหวัดชายแดนภาคใต้มีการเพิ่มมาตรการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดค่ะทั้งฐานปฏิบัติการจุดตรวจจุดสกัดต่างๆก็จะตรวจค้นรถยนต์รถจักรยานยนต์รวมถึงบุคคลต้องสงสัยอย่างรัดกุมป้องกันไม่ให้กลุ่มแนวร่วมแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุลอบวางระเบิดซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นการตอบโต้หลังจากที่เหมือนมีการแบบต่อสู้กับเจ้าหน้าที่แล้วสูญเสียแล้วมันจะเกิดการแบบทำขึ้นมาซ้ำอีกรอบนึงเป็นการตอบโต้เจ้าหน้าที่แบบนี้นะคะ
ครับ อืม